คือสสรู้กันทั้งสภาประชาชนรู้กันทั้งประเทศรัฐบาลไม่รู้หรอ นายกรัฐมนตรีไม่มีข้อมูลไม่มีใครรายงานแล้วว่าเกิดเรื่องเหล่านี้กับท่าน ท่าน บอกว่าท่านโอ้โหโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะโทรมาหลอกแล้วก็มาเล่าให้ฟัง มัน มันขำมาท่านประธานคือเราไม่ได้อยากรู้ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันทำงานเก่งยังไงหรือนายกรัฐมนตรีโดนหลอกยังไงเราอยากรู้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีอ่ะจะมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างไรขนาดรัฐมนนายกรัฐมนตรียังโดนหลอกแล้วบอกว่าเกือบเชื่อเลยแล้วพ่อแม่พี่น้องตาสีตาสาที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนหรือต่างจังหวัดที่เขาอาจจะไม่ได้รู้หนังสือบางคนเนี่ยทำงานเก็บเงินกันมานะคะเป็นสิบปีทำนาเนี่ยนะคะยากลำบากจะตายแต่ว่าพอบั้นปลายมาโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก เราอยากรู้มากกว่าค่ะว่านายกรัฐมนตรีจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าเรื่องนี้ท่านประธาน มันเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานมากๆนะดิฉันพูดคร่าวๆให้ฟัง ธนาคารแบงก์ชาติสมาคมธนาคารเอ่อกลตกระทรวงการคลังปปงเอ่อกสทช ค่ายมือถืออะไรอีกกระทรวง ดี อี นะคะ ดี เอส ไอ สำนักงานตำรวจแห่งชาติทหาร คือ ใช้รองนายกหนึ่งคนก็ยังไม่พอท่านประธานสองคนก็ยังไม่พอดังนั้นมันเป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีต้องลงมาดูเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะคะและดิฉันก็ร้องขอค่ะว่าให้ท่านเนี่ยนะคะต้องเพิ่มอัตราการเรียนรู้ของท่านได้ได้มากกว่านี้ได้แล้วคืออย่าอย่าให้คนในประเทศหรือว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าทุกวันนี้เนี่ยท่านมาฝึกงานนะคะวันนี้ท่านต้องแบบแสดงความเป็นตัวจริงของท่านได้แล้วแล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะคะให้ให้สำเร็จให้ได้จริงๆในยุคสมัยของท่านค่ะขอบคุณค่ะ ประธานที่เคารพดิฉันรักชนกศรีนอกผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองหนองแขมวันนี้ขอร่วมอภิปรายสนับสนุนญัตติ การค้ามนุษย์แล้วก็การต่อต้านแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะท่านประธานคะตั้งแต่ที่รัฐบาลชุดนี้นะคะภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้รับตำแหน่งมาเนี่ย นายกคนที่แล้วก็ประกาศว่าประเทศไทยเนี่ยอยากจะเป็นฮับแปดฮับเนาะจะมีฮับ สุขภาพการกินท่องเที่ยวการเงินดิจิทัลต่างๆเนี่ยคือฮับแปดฮับนี้ทุกวันนี้เราก็ยังเป็นไม่ได้นะคะเรายังไม่มีความสามารถในการเป็นได้เพราะว่าเอ่อเรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณต่างๆหรือว่าไม่ว่าจะเป็นระเบียบกฎหมายที่เราก็มีความอ่อนแอนะคะเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องการเรียกรับเก็บสวยต่างๆนะคะความไม่ตรงไปตรงมาเกิดขึ้นเต็มไปหมดแต่ว่าฮับที่เราอยากเป็นเนี่ยเราเป็นไม่ได้แต่ว่าอันที่เราเป็นได้คือฮับของการค้ามนุษย์แล้วก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะซึ่ง ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะเรากลายเป็นศูนย์กลางทางผ่านในการค้ามนุษย์จริงๆท่านประธานเพราะว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรอบๆประเทศของเรานะคะฉันขออนุญาตเอ่ยชื่อสักนิดหนึ่งนะคะกับสไลด์นี้พม่าลาวกัมพูชานี่ค่ะ เป็นขอบคุณนะคะอินโฟกราฟิกจาก ที เอ็น เอ็น นะคะสามชาติอาเซียนได้เงินจาก การ scam กันไปเท่าไหร่ นี่คือตัวเลขนะถ้าคิดเป็น จี ดี พี ของทั้งสามชาติเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยเราเนี่ย record เอาไว้ว่าเราเนี่ย ประมาณสามปีสี่ปีในในการในการเก็บข้อมูลเนี่ยบอกว่าประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ถึง แปดหมื่น ล้านแต่ดิฉันคิดว่าตัวเลขจริงๆเนี่ยมันน่าจะมากกว่านั้นเพราะว่ามันมีตัวเลขของคนที่โดนหลอก ห้าหมื่น แสนหนึ่งบางทีเขาก็โอเคตัดใจถือว่าฟาดเคราะห์ไปจริงๆมันไม่ใช่การฟาดเคราะห์นะคะ เรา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 ต้องจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังไม่ใช่เรื่องของบาปบุญหรือว่าไม่ใช่เรื่องของความประมาทเลินเล่อส่วนตัวแต่มันเป็นเรื่อง ความอ่อนแอในการบริหารจัดการของรัฐบาลแล้วก็ความผิดพลาดในการบริหารนโยบายของภาครัฐค่ะ และท่านประธานคะ ดิฉันเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะคะไปลงพื้นที่ที่จังหวัดตราดนะคะบ้านท่าเส้นจริงๆเนี่ยจะไปดูงบประมาณนะคะในการก่อสร้างถนนแต่ว่าสิ่งที่ดิฉันได้ไปเจอก็คือนี่ค่ะ รูปแรกรูปนี้นะคะจริงๆก็เป็นเหมือนกับถนนนะคะที่เป็นรอยต่อเป็นรอยต่อของเอ่อกัมพูชาแล้วก็ฝั่งไทยนะคะ รูปถัดไปค่ะ แต่ว่าตอนที่ดิฉันไปถึงเนี่ยนะคะก็ได้พบเจอกับสิ่งนี้ค่ะการก่อสร้างถนนตรงนั้นเนี่ยก็มีการก่อสร้างเพราะว่ามันมีการไปมาหาสู่กันเนาะระหว่างชาวกัมพูชาแล้วก็ชาวไทยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นด่านธรรมชาตินะคะก็คือว่าการตรวจเข้มเนี่ยมันก็มีแค่นี้ท่านประธานนะคะไม้อันเดียวไม่ได้เข้มงวดอะไรมากมันก็ข้ามไปข้ามมาแล้วมันก็เกิดตลาดพอมีตลาดเนี่ยก็จังหวัดก็เลยบอกอ่าจัดไปทำถนนให้จะได้สัญจรสะดวกสะดวกนะคะพอทำถนนเสร็จเนี่ยปรากฏว่ามันก็มีโควิดพอโควิดปุ๊บนะคะตลาดก็ปิดแต่ว่าถนนเสร็จแล้ว พอถนนเสร็จเนี่ยนะท่านประธาน แต่ว่าตลาดใช้ไม่ได้แล้วสิ่งที่ปรากฏก็คือสิ่งนี้นะคะ ถ้าท่านใดที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยลองลองซูมดู มองไกลๆจากฝั่งไทยไปจะเห็นนะคะเป็นโดมสีทองแล้วก็มีตึกรามต่างๆตรงนี้เนี่ยเรียกว่า Entertainment Complex ในฝั่งกัมพูชา และ ที่ฉันเอามาโชว์นี่เพราะอะไรรู้ป่ะท่านประธาน เพราะว่าเส้นแนวนั้นเนี่ยเป็นเส้นแนวนะคะที่เรียกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม มันเป็นเส้นแนวที่ยังไม่ได้มีการปักปันแบ่งเขตกันว่าสรุปว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นของใครกันแน่มันเป็นพื้นที่ทับซ้อน แต่ฝั่งกัมพูชาค่ะสร้าง Entertainment Complex ทับ แนวนั้น ดิฉันก็ ถามนะคะว่าเอ้าแล้วอย่างนี้ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยไม่ได้มีการติดตามเรื่องนี้เลยหรือนะคะฝ่ายความมั่นคงก็บอกว่าถามไปที่จังหวัดแล้วจังหวัดก็บอกเห็นอีกทีก็คือขึ้นมาแล้วนะคะแบบนี้ก็งงเหมือนกันว่าภาครัฐของเราเนี่ยทำงานกันยังไงนะแต่ว่าถึงที่สุดแล้ว ดิฉันก็ได้ถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้างานเนาะว่าสุดท้ายแล้ว ไอ สิ่งที่เรียกว่า Entertainment Complex เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแค่คำสวยหรูค่ะของการที่ เวลาทุนเทาในแผ่นดินใหญ่เนี่ยเขาจะเอาเม็ดเงิน มาสร้างเป็นแหล่งสแกมหรือว่าแหล่ง call center ตามแถบตะเข็บชายแดนประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาจะใช้คำว่า Entertainment Complex ค่ะหรือว่าบอกว่ามาทำคาสิโน นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือเป็นศูนย์รวมของสแกมแล้วก็แหล่งแก๊ง call center เอาสไลด์ลงได้ค่ะ ท่านประธานคะ ไอในส่วนของการแก้ไขปัญหาแก๊ง call center เนี่ยจริงๆมันแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆก็คือส่วนที่เกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะบัญชีธนาคารบัญชีคริปโตต่างๆอันนี้คือส่วนการเงินอีกส่วนนึงเนี่ยคือเรื่องของการค้ามนุษย์ ดิฉันเนี่ยไม่ได้พูดเกินเลยนะว่าประเทศเราตอนนี้เป็นกลายเป็นหับของการค้ามนุษย์จริงๆ ท่านประธานเพื่อนๆสมาชิกของดิฉันที่กำลังจะอภิปรายต่อไปเนี่ยหรือต่อให้เป็นเพื่อนสมาชิกฝั่งรัฐบาลทุกคนรู้กันดีค่ะ แม้แม้กระทั่งว่าอยู่ในกรรมาธิการเนี่ยบางทีขอข้อมูลไปบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะเรายังรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศเราหรือว่าข้างๆประเทศเราเรารู้ว่าประเทศเราถูกใช้เป็นทางผ่านอย่างไรในการค้ามนุษย์เรารู้ว่าคนที่อยู่ในตึกสแกมเหล่านี้เนี่ยถูกทำร้ายอย่างทารุณสาหัสอย่างไรบ้างบางทีมีการทำร้ายร่างกายนะช็อตไฟฟ้าเอาเก้าอี้ฟาดต่างๆบางคนถูกบังคับให้เป็นโสเภณี ถึงขนาดว่าบางทีคือโดนตัดเอาอวัยวะอวัยวะไปขายโดยที่ไม่ได้เต็มใจ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราก็รู้กันดีแต่ว่ามันเป็นอะไรอะคะ